สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหมีพูห์อ้วน วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงสถานที่โรงภาพยนตร์สยามรัฐ ว่าปัจจุบันกลายมาเป็นสวนมะนาวได้อย่างไร ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ
โรงภาพยนตร์สยามรัฐถือเป็นโรงภาพยนตร์เก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนคร เดิมทีบริเวณที่ตั้งเคยเป็นที่นามาก่อน ก่อนที่เสี่ยลิ้มจะเข้ามาซื้อ และทำการสร้างเป็นโรงภาพยนตร์สยามรัฐขึ้นมา เนื่องจากในยุคนั้นโรงภาพยนตร์เป็นที่นิยมอย่างมาก และถือว่าเป็นศูนย์กลางความบันเทิงของผู้คนในสังคมค่ะ
และหลังจากที่โรงภาพยนตร์สยามรัฐเปิดให้บริการได้ไม่นาน ก็เริ่มมีโรงภาพยนตร์อื่น ๆ เข้ามาแข่งขันภายในจังหวัดสกลนคร ทำให้โรงภาพยนตร์สยามรัฐประสบปัญหาขึ้นเรื่อย ๆ และในที่สุดโรงภาพยนตร์สยามรัฐจึงปิดตัวลงค่ะ
หลังจากที่โรงภาพยนตร์สยามรัฐได้ปิดตัวลง พื้นที่นั้นก็ถูกเช่าเพื่อนำมาเปิดเป็นร้านไพโรจน์การเกษตร และได้นำมาทำเป็นโกดังเก็บปุ๋ยเคมี และวัสดุทางการเกษตร แต่ฝนตกจึงทำให้ปุ๋ยเคมีเกิดการเสียดสีกัน จนเกิดเพลิงไหม้ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น เพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว และทำลายอาคารทั้งหลังจนหมดสิ้น
จากเหตุการณ์ดังกล่าว ตึกเก่าของโรงภาพยนตร์สยามรัฐจึงถูกทุบทิ้งทั้งหมด และพื้นที่ตรงนั้นได้กลายเป็นสวนมะนาวในปัจจุบัน
สรุปจากประเด็นการศึกษา เพราะเหตุใดจากโรงภาพยนตร์สยามรัฐนั้น จึงกลายมาเป็นสวนมะนาวในปัจจุบัน มีความน่าเชื่อถือ เพราะมีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจน และมีสถานที่ยืนยันว่าโรงภาพยนตร์สยามรัฐนั้นมีอยู่จริงและกลายมาเป็นสวนมะนาวในปัจจุบันจริง